คังเคียว คังเคียว สิ่งแวดล้อม คังโจเซ็น รถไฟที่วิ่งวนเป็นวงนะคะ อย่างยามาโนเตะเซ็นวะ คังโจเซ็นเดส ก็คือรถไฟฟ้าสายยามาโนเตะไลน์ของโตเกียวนะคะ ก็เป็นรถไฟสายที่วิ่งวนเป็นวงกลมนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าเคียวไค เขตแดน สไค เขตแดน สกุเกง การลด คักเคง การปรับระดับปริมาณ เฮรุ ลด โดเรียคุ ความพยายาม โทซึโตเมรุซึโตเมรุ พยายาม โจ เป็นคำที่เติมท้ายนะคะ หน่วยงานรัฐบาลนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะคำว่า ชะไคโฮเคงโจ ทบวงประกันสังคมนะคะ โจคัง รัฐมนตรี หรือผู้บังคับบัญชา อุโจ อวกาศ จักรวาล โดคุจิ เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร นิจิโดคุ ญี่ปุ่นกับเยอรมัน งิจุสึ เทคนิคเทคโนโลยี โจงิ เคียวงิ เคียวงิ การแข่งขัน วาสะ เทคนิค ไซเซ ด้านการเงิน เซโต พรรคการเมือง โจเคียว สภาพการ วังเรียคุ กำลังทางกาย อุเดะ แขน ยกตัวอย่างนะคะ ประโยคแรกนะคะ ยูโดโนะอิโรอิโรนะซาวาสะวาสะโอนาราอุ ก็คือเรียนเรื่องเทคนิคต่างๆนะคะของการเรียนยูโดนั่นเองนะคะ